กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโต้ SC Plus น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลส์บลูบอย พัดลมมิรา กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง Oppo Camera Phone
จังหวัดไหนจะเข้ารอบต่อไปนะฮะกำแพงเพชร
หรือชลบุรี
หรือชลบุรีคะแนนของน้องกัปตันจากกำแพงเพชรคือ
มาแล้วครับ
964 คะแนน
964 เป็นคะแนนปานกลางสูงแต่ยังไม่สูงที่สุดนะครับเรานำอยู่
ครับ
5 เพราะฉะนั้นเราทำ959 ขึ้นไปชนะและคะแนนของน้องลูกตาลจากชลบุรีคือ เต็ม1,000เช่นเดียวกันนะครับ ต้องการ 959 ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีกว่า แต่จะถึงหรือไม่ 968 ครับ 968 ครับ 968 ครับ จังหวัดที่ผ่านเข้าไปในรอบต่อไปคือจังหวัดชลบุรีครับ
พบกันใหม่วันอังคารหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ารวมความสนุกฉลองสงกรานต์
กิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียง
อยากให้เธอกลับมา สักที ใส่ว่าสิบอทิมกัน สัปดาห์หน้าหลังละครจบ
ครับขอกราบขอบพระคุณกองเชียร์นะครับจากพี่น้องจากจังหวัดกำแพงเพชรทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับได้เข้ารอบเงินล้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
พวกเรานะคะทีมจากจังหวัดชลบุรีก็ขอบคุณกับจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะยังไงพวกเราก็จะตั้งใจไปถึงรอบ1 ล้านบาทให้ได้ค่ะ